ระดับบวกห้าสิบ คือหม่องพระนั่งเนาะพร โอเค วัดลงมาจากเส้นเลเซอร์ที่เราเฮ็ดไว้อะ หกสิบสาม เซน อ่า มันสิเป็นระดับพื้นที่เราเทแล้วแล้ว ถ้าวัดลงมา เจ็ดสิบสาม เซน มันสิเป็นระดับหลังคานของเรา เป็นระดับหลังคาน ที่เราสิเท ถ้าวัดลงมาเมตร สิบสาม เซน มันสิเป็นระดับท้องคาน แล้วก็ ระดับลีนหรือว่าคอนกรีตที่เราสิเทน่ะ เนาะ ระดับ คอนกรีตที่เราสิเท วัดลงมาอีก เมตรสิบหก มันสิเป็นระดับทรายรองพื้น อ่า หรือว่าระดับท้องลีนของเรา วัดลงมาเมตรสิบเก้า มันสิเป็นระดับดิน ที่เราสิปรับ อ่า เราวัดลงมาการเฮ็ดงานนี่เราสินับ จากเมตรสิบเก้าก่อน อ่า ตอนพรเฮ็ดงานนี่พรวัด เมตรสิบเก้าปรับระดับดินให้ได้ เมตรสิบเก้าเอาตลับเมตรแทงลงแล้วก็ อ่านให้มันได้เมตรสิบเก้าเลย หรือว่าให้มันใกล้เคียง กับเมตรสิบเก้าอ่า แล้วก็เอาทรายถมเข้าไป ทรายถมเข้าไปเอา หน้ากว้างจากสามสิบเซนทรายถมเข้าไป เพราะว่าหน้าคานเรายี่สิบเซน อ่าถมเข้าไปจากหน้ากว้างสามสิบเซน ระดับสูงจาก เลเซอร์ที่ให้ระดับไว้ เมตรสิบหก อ่า ทราย ถมเสร็จเบิดแล้วบัดนี้ เราสิเทลีนบัดนี้เทลีนคอนกรีตนี่ หาไม้หาหยังมาปัก อ่าเฮ็ดระดับไว้ จักเมตร หรือสองเมตรก็ได้เฮ็ดระดับไว้ อ่า วัดลงมาฮอดหัวไม้หั้น ให้มันได้ เมตร สิบสามเซน อ่า ระดับหัวไม้ที่เราตอกไว้นะ ตอกห่างกันไว้เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง แต่ต้องให้หัวไม้มันนี่วัด เปิดแสงเลเซอร์วัดมาแล้วนี่ เสียบตลับเมตรลงมาให้มันได้เมตรสิบสามเซน เมื่อเราตอกไม้ระดับแล้วเบิดแล้วเราก็เทลีนเลยอ่าให้มันเสมอกับไม้ระดับ อ่าก็เป็นอันแล้ว แล้วก็ ผูกโครงผูกคานได้เลย เอาเหล็กเอาหยังมาสอด ผูกเหล็กผูกหยังได้ แล้วแล้วเราก็เข้าบงเข้าแบบ เข้าแบบบัดนี้ ระดับที่เราสิเทนี่ หลังคานนี่ เราสิวัดจากเส้นเลเซอร์ที่อ้ายทิ้งไว้ลงมา เจ็ดสิบสาม เซน อ่า มันจะแบบหลังคาน ที่แล้วแล้วถอดแบบแล้วแล้วก็เอาทรายเข้า แต่ว่าซุมลูกปูน ซุมขี้ปูนขี้หยังเรานั่นก็เอา เอามาทุบๆๆมันละเอียด ให้มันบ่โผล่เกินคานไป อืม แล้วก็ที่เหลือเราก็เอาทรายมากบๆๆไป ให้มันเสมอกับคาน เสร็จแล้วก็บัดนี้ เข้าแบบข้างข้างบัดนี้ เข้าแบบข้างข้าง แล้วก็วัดลงมาจากเส้นระดับเลเซอร์เรา หกสิบสาม เซน มันสิเป็นระดับพื้นที่เราสิเททางเทิงนี้ บาดนี้ข้างล่างบัดนี้ ไอ้ตัวข้างล่างนี่ เราวัดลงมาจากเส้นเลเซอร์นี่ เก้าสิบแปด เซน อ่า มันสิได้ระดับพื้นภายใน ซึ่งอ้ายถ่ายไปแล้ว ของเขานี่ความหนามันอยู่ที่ อ่า ห้าเซน แต่ถ้าห้าเซนคันเราเทแล้วมันสิบ่ได้ระดับ เราก็เลยต้องยอมเทเฉลี่ยไปแล้วนี่ประมาณแปดเซนสาม ประมาณนี้ ก็ต้องยอมเสียไปในส่วนนี้ เพราะว่าตามสภาพหน้างานเนาะ เราก็ต้องเข้าใจ อันนี้คือพื้น ก่อนที่มาชนคานนี่บ่ต้องฝากเหล็กฝากหยังเด้อ เดี๋ยวก่อนมาชนคานบ่ต้องฝากเหล็กฝากหยัง ก็คือปล่อยโล่งไว้เลย แค่ขุดทรายหม้องนี้ ให้มันเป็น slope อ่า ลึกลงมาจักประมาณสิบเซน อ่า อันนี้ก็สิบเซนคือกัน อ่า แล้วก็ slope ไปอีกสิบเซนประมาณนี้ มันจะติดกับคานเนี่ย ติดกับคานตรงนี้ มันจะติดกับคานตรงนี้ อ่า ตรงนี้ เราก็ขุดตัด slope ลงมา เนี่ยเราก็ขุดตัด slope ลงมา อ่า จากสิบเซน ประมาณนี้ อ่า เพราะว่าตรงริมมันนี่เป็นส่วนที่บางที่สุด เขาก็เลยให้เราเฮ็ด slope ตรงนี้ อ่า หรือคันนายช่างเขาบ่ให้เฮ็ดเราก็บ่ต้องเฮ็ด เราก็อัดทรายเต็มแล้วก็แล้วเลย แต่ว่าตามหลักการมันต้องเฮ็ดเนาะ แล้วก็อย่าลืม อันนี้เป็นเหล็กหกมิล เขาเอิ้นว่าเหล็กสแตปหรือเหล็กหนวดกุ้งตัวนี้ ตอนเราเทคานนี่เราต้องเสียบเหล็กอันนี้พร้อม เมตรละเส้น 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 เหล็กหกมิล เมตรละเส้น เมตรละเส้น เหล็กนี่อย่าลืมเสียบเด้อ ตัวนี้ เหล็กตัวนี้ ก็ประมาณนี้งานเรา อ่า ผนังคือกัน ผนังนี่ก่ออิฐบล็อกสามก้อน เจาะเสียบเหล็ก อ่า ก่ออิฐบล็อกสามก้อน เจาะเสียบเหล็ก แต่การเจาะเสียบเหล็กที่ง่ายสุดก็คือ วัดไว้เลย กะว่าก่ออิฐบล็อกสามก้อนแล้วมันฮอดระดับใด อ่า หกสิบเซนแม่นบ่ เราก็เจาะไว้แล้วก็เสียบเหล็กหนวดกุ้งเข้าไป เจาะเจาะเสียบเสียบไว้เลย บ่แม่นเจาะเจาะเสียบไว้เลย เจาะเจาะเจาะไว้เลย อ่า บัดก่อไปแล้วก็ค่อยเสียบเสียบเสียบเข้า นะ ประมาณนี้แหละงานเรา เดี๋ยวตัวบล็อกแก้วนี่อ้ายสิซื้อไม้อัดมาตัดเป็นแบบ อ่า แล้วก็เรียงเข้าตามช่องไม้อัดที่อ้ายตัด มันก็สิได้บล็อกแก้วที่เป็นขนาดเท่ากันทั้งหกแผง มันสิบ่มีบิดบ่มีเบี้ยว มันค่อยสิเป็นมืออาชีพแหน่ คันเราก่อวางวางไปเลยมันจะเรียงกันบ่งาม แล้วก็อาจจะบิดเบี้ยว แล้วก็ระยะช่องไฟอิหยังอาจจะบ่งาม อ้ายก็เลยสิเฮ็ดบล็อกให้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพวกงานหลังคาค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง